ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะตั้งแต่มาถ่ายประมาณสองร้อยรูปวันหยุดที่ไม่ได้หยุดพักหน้าไม่ได้พักทักกูหน่อยสิว่ากูสวยไหม
โอ้สวยมากเลยจ้า
หรอ
อันนี้เกิดตั้งแต่พศไหนจ้า
อ๋อพอดีแช่น้ำนานไปหน่อยค่ะหน้าเลยสิเดี๋ยวหาว่าโกหกขนาดหน้าสดยังมีคนจำได้ฉันว่าฉันหน้าสดไม่ไหวแล้วล่ะต้องซื้อหม้อแล้ว
เอามาทำอะไรจ้าคุมหัวเหรอ
ขายเครื่องสำอางจับฉลากแลกหม้อแลกปิ่นโต
อาจจะทำอะไรก็เร็วเปลืองเมม
ซื้อเครื่องสำอางให้หมดหน้าสดไม่ได้เพราะมีคนขอถ่ายรูปเยอะมีแต่คนชมว่าสวย เริ่มเลยรองพื้นตัวนี้ใช้ดีมากเบอร์สองสองชิ้นนะคะหยิบเลยสิคะอย่าช้าค่ะเร็วๆค่ะอ่ะเอาเบอร์ศูนย์หนึ่งค่ะดินสอเขียนคิ้วตัวนี้ต้องมีมาสคาร่าตัวนี้คือดีมากแต่เราจะเอาตัวเขียวนี้ไปค่ะต้องเอากันแดดด้วยเพราะว่าหน้าเราเนี่ยบอบบาง
แล้วเราอยู่ในห้างเราต้องใช้กันแดดด้วยเหรอ
อ่าเจ้าหน้าที่ไม่มาฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็หาว่าขโมยของ
เขายุ่งอยู่หยิบใส่ตะกร้าไปเลยทวีพรพิงจำหลัดขาวได้กูก็ต้องขาวได้ถ้าไม่ขาวเราจะไม่หยุดเอาไปหนึ่งหลอดเดี๋ยวถ้าไม่ดีด่าตรงนี้เลยค่ะ
แล้วเป็นอินฟูยังไงเนี่ยไม่หันสลากให้คนดูเห็น
เรื่องของกู อันนี้เป็นตินเขาบอกว่าดีนะแต่กูไม่ซื้อหรอกเป็นตินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่แนว <laughs> อันนี้ไม่ซื้อไม่ได้ชอบมากเป็นทั้งมาสคาร่าคิ้วแล้วก็ปากกาเมจิกด้วยนี่อย่างนี้ชัดเจน
อืมเอาไปเขียนกระดานได้ไหมจ๊ะ
อ๋อเรื่องของมึงเลยค่ะถ้ามีปัญญาซื้อเอาเลยค่ะเอานี้สองอันค่ะถึงขนคิ้วฉันจะน้อยแต่ฉันก็ขอหน่อยเถอะล็อกคิ้วของน้องฉัดโอ้ยหลอดเล็กดีจังกล่องตั้งใหญ่หน้าฉันจะขาด shading ไม่ได้ดั้งต้องมีสีนี้ก็สวยนะ
เออ
เออเอาอย่างละหนึ่งเลยค่ะอันนี้นะคะอุ้ยอายแชโดว์ก็น่าสนนะเธอสีสวยอืมน่าใช้อ่ะงั้นเอาอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งเหมือนเธอเลยอ่ะ
อืม <laughs> เฮ้ย
มันกินเห็ดได้สีชัดอยู่
หัวจับอย่างนี้ใช้สะดวกสบายใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เลยค่ะไม่อำนวยความสะดวกให้กูเลยค่ะ
<laughs> โอ้ดีจังเลยวันนี้เมียช้อปปิ้งน้อยน้อยตรงไหนวะเนี่ย
ก้อนหวานหวานไปจ่ายตังก่อนเดี๋ยวไปแต่งหน้าไม่ได้เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวแฟนคลับเขารอ
แล้วนี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
พาอยู่กลางห้างเลยเธอ <laughs> รองพื้นผสมวิตามินซีของเคที่ดอนวิตซีแอมเพลฟาวเดชั่นผสมกันแดดด้วยนะคะอ่าคลิปนี้เขาไม่ได้แบบว่าเป็นสปอนเซอร์นะเขาลดให้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะรีวิวให้เขาฟรีแล้วก็ยังเก็บตังค์อีกนะ <laughs> ตอนแรกจะมาลองกับของทดลองพอดีว่าของทดลองเขาลองกันหมดแล้ว <laughs> คอนซีลเลอร์และนี่นะคะพับของน้องฉัดแตะไปได้เลย
น้องฉัตรสนับสนุน
ไม่สนับสนุนอะไรเลยนะคะน้องฉัดขาได้ยินไหมคะ MadamPam สาบแล้วหนึ่งแต่ตัวนี้เนี่ยเราชอบนะใช้แล้วเนี่ยหน้าเราเนี่ยเนียนแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติพร้อมกับบำรุงวิตามินซีไปลดรอยด่างดำแป้งตลับชมพูที่ไม่เคยอยู่ในตำนานแต่กูจะสร้างตำนานวิก็คือเลือกแป้งที่เป็นโทนสีเหลืองๆแต่ต้องซื้อเอง เพราะก็จ้างแต่เนตตี้นะคะไม่ได้จ้าง MadamPam จ้างนิสามณีด้วยแต่ไม่มีกูในนั้น ไม่เป็นไรนะคะพี่เก๋
พี่เก๋คือการตลาดเหรอจ๊ะ
อ๋อพี่เก๋คือเจ้าของเลยค่ะนะคะเราไม่แต่ตลาดทักไปก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ต้องทักถึงเจ้าของแบรนด์นะคะใช้สีสว่างค่ะเบอร์สองหนึ่งกูก็ไม่เข้าใจเบอร์หนึ่งสองสามว่าพอ
เออ
สองหนึ่งเพื่อเราใช้ ซี ซีครีมตัวนี้เนี่ยตลับชมพูนะคะแต้มไปที่ใต้ตาแต่งหน้าทำไมหนาขนาดนี้คนอื่นเขาแต่งกัน clear clean skin จริงๆอ่ะแต่งให้กระเทยมันทักนะคะถ้าเกิดว่าแต่งธรรมดาเนี่ยกระเทยมันก็จะไม่ทักตอนนี้แอบอิจฉาสายป่านอยู่
ทำไมจ๊ะ
สายป่านอ่ะได้ของฟรีตลอดเลยกูนี่ต้องซื้อตลอดเลย ขอโทษนะคะพี่เก๋ที่หนูไม่ดังและนี่ค่ะเอริสลองสเตย์ของน้องฉัตรที่เขาบอกว่าดีมากหัวเป็นพู่กันที่ก้อนก็เป็นดินสอเขียนคิ้วเนื้อครีม
อ๋อนึกว่ายางลบ
อ๋อเหรอก็เขียนไปเลยค่ะด้วยความมั่นใจหลายคนบอกว่าเขียนคิ้วแล้วลำบากใจมากหัวคิ้วทื่อเป็นสากกระเบือ กรุณาใช้พู่กันปัดสีอ่อนแล้วก็ขยี้บริเวณหัวคิ้วนะคะด้วยคิ้วโฟนอันนี้ก็เป็นตัวนี้นะคะซึ่งเป็นสีที่อ่อนที่สุดในเคที่ดอน
แล้วถ้าอยากได้อ่อนกว่านี้ล่ะจ๊ะ
อ๋อมึงไปซื้อที่อื่นเลยค่ะเพราะว่าสีนี้อ่อนสุดแล้วค่ะอันอื่นเนี่ยโอ้โหดำเป็นควายธนูเลยค่ะคุณขาเพิ่มขนคิ้วด้วยนี่เลยค่ะ Cathy Doll ปากกา Magic Brow Straw Tattoo Tint นะคะซึ่งเขียนเพื่อความคมชัดเหมือนคนสักคิ้วเห็นไหมดูมีมิติมากขึ้นเฮ้ยคือปังลดขนาดนั่งแต่งหน้ามีคิ้วข้างเดียวคนยังขอถ่ายรูปเลยมาค่ะอย่าลีลาค่ะมึงนั่งเลยค่ะ <laughs> มันอ่านว่าบาววิทหรือบาวอิดอะของน้องชาติมาลองใช้กันนะคะด้วยแปรงขนขโมยช้างแมมมอสที่ MadamPam ขายนะคะที่นี่ไม่มีขายค่ะจมูกโด่งไปเลยค่ะแม้แต่การเขียนดั้งจมูกอยู่ก็มีคนมาขอถ่ายรูป
ไหนไม่เห็นมีใครขอถ่ายรูปเลย
อ่ะเดินมาเร็วๆค่ะลูก <laughs> มาค่ะ
ตามอยู่หนูได้อ่านหนูไม่เห็น
ดูสิฉันเฟมัสขนาดไหนขนาดมีคิ้วมีดั้งคนก็ขอถ่ายรูปแล้วกูบอกแล้วว่ากูต้องแต่งหน้าถ้ากูไม่แต่งหน้าไม่ได้นี่โชคดีมีคิ้วนะเมื่อกี้มีคิ้วข้างเดียวยังมีขอถ่ายรูป <laughs> อยากจะหน้าตอบหน้าเล็กนะคะก็ดูดปากค่ะอืมแล้วก็นี่ค่ะปัดค่ะน่าจะได้เล็กๆแต่งไปก่อนเดี๋ยวก็อ่อนเองค่ะแดดเมืองไทยมันร้อนแต่งหน้าตอนไปเนี่ยจืดจืดแต่ขากลับทำไมเข้มจังเลยอ๋อเผื่อเจอผู้ชายสาวๆก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละเพิ่งแกะสดแตกสดสดไม่เป็นไรก็รีวิวมันทั้งอย่างนี้เคมเคมได้เลยเหรอคะแล้วถ้าไปแตกที่บ้านล่ะคะ
ท้องสิจ้าถ้าอย่างนั้น
อ่า แล้ว
<laughs>
เราจะมาเพิ่มแกนจมูกด้วยนี่ค่ะไฮไลท์ของน้องฉัตรนะคะ Brow It หรือ Brow It ไม่รู้ช่างหัวมันเถอะเรียกไม่ถูกถ้าน้องฉัตรจ้างเท่ากับดีนะคะสวยนะคะ
แล้วถ้าน้องฉัดไม่จ้างล่ะจ๊ะ
ก็ธรรมดา Brow Wiz เช่นเดียวกันสองหัวเป็นอายแชโดว์ด้านหนึ่งเป็นเงา ด้านหนึ่งเป็น matte นะคะ อันนี้ด้านเนื้อ matte อันนี้ด้านเนื้อเงา เราทำเป็นอะไรรู้ปะทำเป็น base ทาตาค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยเกลี่ยใต้ตาด้วย อันนี้นี่แต่งเผื่อไว้สามวันเลยนะคะ สีส้มอมผู้ชายนะคะ เฉดนี้คือจะสวยมาก inliner ตัวนี้ของ Browit เขียนไปหลอกลวงประชาชนไปเลยค่ะว่าตาโตเป็นไข่ห่านถามว่า
และความจริงล่ะ
เป็นไข่ <laughs> กันเหงื่อนะคะ ไม่เลอะเทอะใต้ตา
อ่ะแล้วจะล้างออกยังไงล่ะจ๊ะ
ทินเนอร์ค่ะ
<laughs>
palette อันนี้ดีนะ สีนี้คือดี ลากเลยค่ะ ความยาวนะคะ ตั้งแต่หางตาถึงกกหูได้เลยค่ะ แล้วแต่อยากดึงหนังตาค่ะ เพราะเราเริ่มย้อยแล้วแก่แล้วนะสี่สิบเข้าไปแล้ว
อืมแล้วไม่ให้หมอดึงให้เหรอจ๊ะ
อย่าหยุดค่ะ อ๋อหมอดึงให้แล้วค่ะ แต่หมอบอกว่าถ้าดึงตึงเกินน่ะ เดี๋ยวมาใช้บริการได้ไม่ถี่ <laughs> น้องฉัดคะว่างๆก็จ้างพี่บ้างก็ได้นะ เบลอเส้นอายไลเนอร์ด้วยการแบบว่าทาทับไป
เอาแล้วถ้าเขียนไม่ชัดแล้วจะเบลออีกทำไมล่ะ
อ๋อ ก็มือสั่นนะคะ แก่ค่ะ แก่แล้วมือสั่นนะคะ เขียนแล้วมันเป็นรอยสะดุด อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
อ๋อ Wake Up ค่ะ
อ่า wake up นะคะ ทาแล้วตื่นเลยสำหรับผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะ เขียวเรืองแสงค่ะ เฉดสีนี้ทำให้สำหรับคนตาฟางและคนอายุ สี่สิบ up ขึ้นไป ซึ่งมึงหาไม่เจอ หลอดที่ทำสีดำๆน่ะ มันซ้ำๆกับแบรนด์อื่น
เอ้ยแต่งหน้าเป็นชั่วโมงกันได้เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
เรื่องของกู เราเอาด้านเนื้อ matte นะคะ ยิ้มค่ะ แล้วก็วาด dolly eye
ยิ้มให้ใคร
ยิ้มให้กับตัวเอง ว่ามึงสวยจังเลยนะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
เอ้ยรำคาญแล้วรีบๆแต่งหน้าให้เสร็จเร็ว
อยากค่ะ รถจะตาย
ชั่วโมงกว่าแล้วนะ
แล้วมีแม่ใครจะด่าบ้างคะ
หัวไปฉี่แป๊บเดียวติดขนตาเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
อ๋อขนตายาวธรรมชาติค่ะ พอดีว่าใช้มาสคาร่านี่ค่ะ Cathy Doll
และอันนี้อะไรจ๊ะ
อันนั้นขนช้างแมมมอสใช้ setting spray ฉีดเข้าไป อ่า
หน้าเป็นดวง
เออ setting spray ทำไมมันอย่างนี้ครับ มันต้องออกเป็นฝอยไม่ใช่เหรอคะ
เอาลืมฉีดทิ้งก่อนไงตอนแรก
อ๋อเหรอคะ setting spray น้องฉัดเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีทาปากนะคะ ทาอย่างไร
เอ้ยเร็วๆเถอะคนดูก็เริ่มรำคาญแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ด่าคนดู
มึงค่ะ นะคะ ทาปากเป็นพี่สาวจีนแบบยิ้มตลอดเวลาทำปากอย่างนี้ อืม แต้มมุมปากนิดนึง
อื
เราจะรู้สึกว่าเราเป็นโจ๊กเกอร์
ม
ใครจะเบลอก็เบลอไปนะคะ เราไม่เบลอค่ะ ปิดปากดำได้ดีนะคะ แต่ปิดปากหมาไม่ได้เลย สองสีนี้แคปกันไว้นะคะ ว่าใช้สีอะไรบ้าง อ่า ไฮไลท์
ผง glitter มันเข้าปากมันไม่ป่วยเหรอจ๊ะ
อ๋อ ถ้าตายกูตายตั้งแต่วันแรกที่ใช้แล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณ Cathy Doll นะคะสำหรับสถานที่แต่เครื่องสำอางเนี่ยกูไม่ขอบคุณ
ทำไมอ่ะ
ซื้อเองค่ะ ไปเดินต่อและจะได้ถ่ายรูปสวยๆ พร้อมเจอสื่อมวลชนแล้วค่ะ กูต้องได้หม้อกลับบ้านหม้อหม้อ ซื้อ สามร้อยเก้าสิบ ต่อบิลได้หยิบหนึ่งชิ้น ซื้อ หกพัน บิลเดียวก็ได้หนึ่งชิ้น
เออ
ขอบคุณค่ะ ยกสิทธิ์เลยค่ะ หนูหยิบได้หนูเอากลับบ้านไปเลยค่ะ หม้อนะคะลูกหม้อค่ะ